โรงเรียนดงยางวิทยาคม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษา อุบลราชธานีอำนาจเจริญ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ตั้งอยู่ที่หมู่ที่หนึ่ง ตำบลดุมใหญ่ อำเภอม่วงสามสิบ จังหวัดอุบลราชธานี มีเนื้อที่ สามสิบ ไร่ สองงาน เปิดสอนในระดับมัธยมศึกษา มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ คน แบ่งเป็นชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น จำนวน หนึ่งร้อย คน และชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย จำนวน ห้าสิบสี่ คน การนิเทศติดตามการจัดการศึกษาของโรงเรียนดงยางวิทยาคม ภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงเรียนดงยางวิทยาคม มีการกำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ นโยบาย กลยุทธ์ที่ชัดเจน มีการกำหนดแผนงานหลัก การจัดโครงการ กิจกรรม มีความสอดคล้องกับแผนกลยุทธ์ กำหนดวัตถุประสงค์ และเป้าหมายตัวชี้วัด อย่างเป็นรูปธรรม จัดหลักสูตรการศึกษาที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการจำแนกผู้เรียนตามศักยภาพและความถนัด มีการจัดกระบวนการเรียนการสอนที่มุ่งพัฒนาศักยภาพของผู้เรียน มีระบบการบริหารจัดการสถานศึกษา ดี ดับเบิลยู เค Smart Model แผนการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีโครงการส่งเสริมวิชาการ โครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ทุกกลุ่มสาระ และสนับสนุนการดำเนินกิจกรรม ตามโครงการในแผนปฏิบัติการ และนำไปปรับปรุงและพัฒนาการศึกษาในปีการศึกษาถัดไป การพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาและหลักสูตรท้องถิ่น มีการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาและหลักสูตรท้องถิ่น โดยทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ได้จัดทำหลักสูตรในกลุ่มสาระของตนเอง มีพื้นฐานจากหลักสูตรสถานศึกษา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ฉบับปรับปรุงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ การจัดการเรียนรู้รายวิชาประวัติศาสตร์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ออกแบบให้ผู้เรียนเรียนรู้จากสิ่งที่ใกล้ตัว เช่น ประวัติโรงเรียน ประวัติตนเอง ประวัติชุมชน ประวัติของจังหวัด เป็นต้น มีแผนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นการวิเคราะห์ สังเคราะห์ และปฏิบัติ มีการดำเนินโครงการศึกษาประวัติศาสตร์ แหล่งเรียนรู้ในท้องถิ่น โดยใช้ขั้นตอนและวิธีการทางประวัติศาสตร์ มีการบูรณาการกับรายวิชาศิลปะและภาษาไทย เช่น การวาดภาพแหล่งเรียนรู้โบราณสถานในชุมชน การเขียนเรียงความประวัติศาสตร์ มีการทัศนศึกษาแหล่งเรียนรู้ในชุมชน การวัดและประเมินผลตามสภาพจริง การพัฒนาการอ่าน การเขียน การคิดเลขเป็นของนักเรียน มีการพัฒนาให้นักเรียนอ่านออกเขียนได้เป็นพื้นฐานแรก สอดแทรกวิธีการจัดการเรียนรู้ที่หลากหลาย และให้มีการฝึกฝนอย่างต่อเนื่อง การพัฒนานวัตกรรมหรือแนวปฏิบัติที่ดี ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยี และด้านวิชาการ ส่งเสริมให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา เข้าร่วมอบรมเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาด้วย Active Learning และหลักสูตรอื่น ๆ ในรูปแบบออนไลน์และออนไซต์ มีการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐาน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น โดยใช้โปรแกรมเสริม Learn Education มีการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาภาษาอังกฤษ ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น โดยใช้โปรแกรมเสริม Winner English การวิเคราะห์การทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ผลคะแนนเฉลี่ยรวม สามสิบห้าจุดหกแปด ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ผลคะแนนเฉลี่ยรวม สามสิบจุดศูนย์สี่